นี่คือสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดในแม่น้ำที่ถูกกล้องถ่ายเอาไว้ได้ บางคลิปอาจจะทำให้คุณอึ้ง และบางคลิปก็อาจจะทำให้คุณกลัวแม่น้ำจนไม่กล้าลงเรืออีกเลย สิ่งมีชีวิตแต่ละตัวจะน่ากลัวขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน ร่างปริศนาใต้น้ำตก นักท่องเที่ยวที่กำลังถ่ายวิดีโอใกล้น้ำตกที่กลางป่าแอมะซอน บันทึกภาพในสิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะได้เห็น ตอนแรกภาพที่เห็นนั้นก็เป็นเพียงแค่น้ำตกเชี่ยวกรากธรรมดา เป็นน้ำตกธรรมชาติที่ไหลไปตามปกติ แต่แล้วกลับปรากฏร่างสีดำคล้ายกับมนุษย์ ยืนนิ่งต้านทานสายน้ำอยู่ รูปร่างนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงแค่เงา แต่ก็ประหลาดเกินกว่าจะเป็นคนจริงๆ คลิปนี้แพร่กระจายบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว จุดประกายทฤษฎีเรื่องวิญญาณ และก็ภูตผีแห่งสายน้ำที่สิงสถิตอยู่ในป่าอันลึกลับแห่งนี้ ซากประหลาดริมฝั่ง กลางดึกที่ชายฝั่งออสเตรเลีย มีบางสิ่งมหึมาถูกคลื่นซัดขึ้นมา ตอนแรกมันดูเหมือนกับไม่มีอะไรมาก ก็แค่ก้อนหินหรือท่อนไม้ลอยน้ำธรรมดา แต่พอกล้องค่อยๆขยับเข้าไปใกล้มากขึ้น ภาพที่ปรากฏกลับเป็นซากของสัตว์ขนาดมหึมา ลำตัวซีดพอง และก็ขดตัวอย่างแปลกตา รูปร่างนั้นไม่เหมือนกับสิ่งมีชีวิตในทะเลชนิดใดที่เรารู้จัก บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเพียงร่างที่เน่าเปื่อยไปตามธรรมชาติ แต่บางคนกลับเชื่อว่ามันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับบางอย่าง และความไม่แน่ชัดนี้เองทำให้การค้นพบชวนขนลุกครั้งนี้ติดอยู่ในคลิปของเรา แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ เผชิญหน้างูยักษ์ ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ลุ่มแม่น้ำแอมะซอน ชายหาปลาคนหนึ่งได้ถ่ายคลิปที่น่าหวาดผวาเอาไว้ได้ ในตอนแรกนั้นเรือแคนูก็ล่องไปอย่างสงบเหนือผิวน้ำที่ขุ่นมัว แต่แล้วเงาขนาดมหึมาก็โผล่ขึ้นมาจากใต้น้ำ มันคืองูอนาคอนดาสีเขียวขนาดยักษ์เลื้อยเคียงข้างกับเรือมาอย่างเงียบเชียบ ศีรษะของมันโผล่ขึ้นมาเพียงไม่กี่เซนติเมตรจากขอบเรือ ดวงตาจ้องตรงไปที่ชาวประมง การเคลื่อนไหวเพียงแค่นิดเดียว อาจจะทำให้มันพุ่งโจมตีได้ ซึ่ง footage สุดน่ากลัวนี้นับเป็นหนึ่งในการเผชิญหน้ากับงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ถูกกล้องบันทึกเอาไว้ได้อย่างชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งเลยทีเดียว แล้วถ้าหากเป็นทุกคนกำลังพายเรือและเจองูแบบนี้บ้าง จะทำยังไง สิ่งลึกลับไล่ตามเรือ กลางดึกที่นอกชายฝั่งบราซิล การออกเรือหาปลาธรรมดากลับกลายเป็นประสบการณ์สุดสยอง ในตอนแรกชาวประมงนั้นสังเกตเห็นคลื่นละลอกประหลาดที่ไล่ตามท้ายเรือของเขา แต่ไม่นานนักเงามืดขนาดใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาจากน้ำและก็เริ่มไล่ตามเรือทันที แถมยังรักษาความเร็วเท่ากับเครื่องยนต์ของเรือได้อย่างน่าขนลุก ดวงตานั้นส่องแสงวาบทะลุความมืดเข้ามาใกล้ทุกที จนชาวประมงคนนี้เกิดอาการแพนิค เขาเชื่อว่าสิ่งนี้กำลังหมายจะโจมตีเขา และจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้แน่ว่าสัตว์ลึกลับอะไรที่ตามเรือของเขาในคืนนั้น ร่างขนปริศนา ท่ามกลางน้ำนิ่งที่ขุ่นมัว กลุ่มชายหนุ่มบังเอิญไปเจอกับสิ่งประหลาดเข้า ตอนแรกมันดูเหมือนกับแค่ก้อนวัชพืชที่ลอยกันอยู่บนผิวน้ำ แต่พอพวกเขาลองดึงขึ้นมา กลับเห็นรูปร่างที่ปกคลุมไปด้วยขนสีดำ รูปร่างนั้นดูชวนขนหัวลุก ไม่รู้ว่าดูคล้ายกับปลา หรือดูคล้ายกับมนุษย์กันแน่ คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปบนโลกออนไลน์ พร้อมกับคำบรรยายว่าผีน้ำจนทำให้ผู้ชมรู้สึกหลอนกันทั่วหน้า ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการจัดฉากหรือว่าของจริง แต่ภาพที่เห็นนี่แหละที่ทำให้มันคู่ควรจะติดอยู่ในคลิปของเรา แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่ ลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ร่างมหึมาที่แม่น้ำฮัน ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ชายตกปลาคนหนึ่งกำลังถ่ายภาพบันทึกค่ำคืนอันเงียบสงบริมแม่น้ำฮัน ผิวน้ำนั้นดูนิ่งสะท้อนกับแสงไฟจากเมืองเบื้องหลัง แต่แล้วบางสิ่งขนาดมหึมาก็เริ่มกระเพื่อมอยู่ใต้น้ำ เงาดำขนาดใหญ่ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้กับฝั่ง เสียงของชายคนนี้สั่นเครือในขณะที่กระซิบว่านั่นมันอะไรกันแน่ ก่อนที่เขาจะเริ่มวิ่งหนีด้วยความกลัว คลิปดังกล่าวนั้นกลายเป็นไวรัลและจนถึงตอนนี้หลายคนก็ยังคงถกเถียงกันอยู่เลยว่ามันคือปลาขนาดใหญ่ยักษ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่ประหลาดเกินกว่านั้น แล้วทุกคนคิดว่าเจ้าสิ่งนี้มันคือตัวอะไร ฝูงปลากระเบนว่ายน้ำข้างนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่ชายหาดแห่งหนึ่งในฟลอริดานั้นได้พบกับฝูงปลากระเบนขนาดใหญ่โดยไม่คาดคิด พวกมันว่ายน้ำผ่านนักท่องเที่ยวไป โดยที่นักท่องเที่ยวบางคนนั้นยังไม่รู้เลยว่ามีตัวอะไรว่ายผ่าน ถึงแม้ว่าฝูงปลากระเบนเหล่านี้จะดูเป็นมิตร แต่ทว่าหนามแหลมที่หางของมันนั้นมีพิษอยู่ โชคดีที่พิษนั้นเป็นพิษอ่อนๆ แต่ที่น่ากลัวกว่าพิษก็คือหนามของมันนั่นเอง เพราะว่าที่หนามของมันนั้นจะมีเขี้ยวหยักที่ทำมุมไปด้านหลังทำให้เมื่อโดนต่อยหรือโดนแทงเข้าไปนั้นจะเจ็บปวดอย่างมาก โดยคลิปวิดีโอนี้นั้นถูกโพสต์ครั้งแรกบน Facebook และก็มีผู้เข้าชมกว่า 160 ล้านครั้ง แต่ไม่ว่าพวกมันจะว่ายน้ำใกล้กับนักท่องเที่ยวขนาดไหน ก็ไม่มีรายงานว่ามีอันตรายเกิดขึ้นเลย คาดกันว่าที่มันมารวมตัวกันแบบนี้ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการสืบพันธุ์ เพศผู้หลายๆตัวจะแข่งขันกันเรียกร้องความสนใจจากตัวเมียนั่นเอง ปลายักษ์ติดอวน เช้าวันหนึ่งที่มีแสงแดดอ่อนๆสะท้อนผิวน้ำ ลูกเรือก็กำลังช่วยกันดึงอวนขึ้นมาตามปกติ แต่แล้วก็มีบางอย่างแปลกไป มีอวนหนึ่งนั้นหนักผิดปกติอย่างไม่น่าเชื่อ หนักจนทุกคนนั้นต้องออกแรงช่วยกันดึงแบบสุดกำลัง สิ่งที่ติดอยู่ในนั้นมันใหญ่โตเกินกว่าที่พวกเขาจะคาดคิดไว้ พวกเขาตั้งหลักเตรียมพร้อมรับมือกับอะไรก็ตามที่อยู่ในอวนนั้น แล้วในที่สุดเจ้าสิ่งนี้ก็โผล่พ้นผิวน้ำขึ้นมา ทันใดนั้นเอง ทั้งดาดฟ้าเรือก็เต็มไปด้วยเสียงอุทานด้วยความตกใจ ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันใหญ่ แต่ว่ามันแปลกจนไม่มีใครรู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ สิ่งมีชีวิตบางชนิดใต้ทะเลลึกนั้น หายากซะจนแม้จะเป็นชาวประมงที่มีประสบการณ์สูงก็ยังไม่รู้จักเลย อย่างที่มีคนเคยพูดไว้ว่าทะเลนั้นคือที่ซ่อนของยักษ์อย่างแท้จริง และบางครั้งพวกมันก็โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำแบบไม่ให้ตั้งตัว ปลาเดินได้ ลึกเข้าไปในถิ่นทุรกันดารมีทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวจากสายตามนุษย์มานาน และภายใต้ผิวน้ำที่นิ่งสงบนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่สุดชนิดหนึ่งของโลก น้ำในทะเลสาบนี้เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตลึกลับที่หายากสุดๆ ซึ่งในคลิปนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นกันแบบชัดๆเลย โดยชาวประมงคนนี้นั้นดูตื่นเต้นมากๆที่กำลังจะได้ไปตกปลา เขากำลังจะจัดการกับสายเบ็ด เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างอย่างตั้งใจ แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังจะติดเบ็ดในอีกไม่กี่วินาทีนั้นจะทำให้เขาต้องตกใจสุดขีด โดยปลาบางชนิดนั้นสามารถพัฒนาครีบให้คล้ายกับขาเพื่อใช้ในการคลานขึ้นมาบนบก ฟังดูเหมือนกับเรื่องแต่งแต่มันมีอยู่จริง การปรับตัวแบบนี้ช่วยให้พวกมันอยู่รอดในสภาพแวดล้อมสุดโหด และเป็นเครื่องยืนยันว่าธรรมชาตินั้นมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆ ฉลามว่ายน้ำข้างกระดานเซิร์ฟบอร์ด นี่คือภาพจากโดรนที่น่าเหลือเชื่อเอามากๆ มันเป็นภาพของชายคนหนึ่งที่กำลังพายเซิร์ฟบอร์ดเล่น และข้างๆของเขาก็มีฉลามขาวตัวใหญ่อยู่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อโรเจอร์ฟรีแมนกำลังพายเซิร์ฟบอร์ดเล่นในช่วงเช้าของวัน แม้ว่าชายฝั่งแห่งนี้จะมีรายงานการพบเห็นฉลามขาว แต่เขาก็สังเกตเห็นโดรนอยู่บนหัวของเขาทำให้เขารู้สึกสบายใจ เหมือนกับว่ามีคนกำลังคุ้มกันเขาอยู่ หลังจากที่เล่นเสร็จและขึ้นฝั่งไปนั้น เขาก็ได้ไปดูภาพจากโดรนที่เจ้าหน้าที่ได้ถ่ายเอาไว้ และภาพนั้นก็เป็นภาพของฉลามขาวตัวใหญ่ที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่ฟุตจากโรเจอร์ฟรีแมน ในตอนแรกนั้นเขาเข้าใจผิดว่าเงาของฉลามนั้นเป็นเงาของแมวน้ำ มีการโพสต์ภาพนี้บน Facebook และผู้คนก็ได้บอกว่าเงานี้มีลักษณะคล้ายกับฉลามขาวมากกว่า และในวันเดียวกันนั่นเองก็ได้มีภาพจากเครื่องบินที่ถ่ายติดฉลามขาวถึง2ตัวเลยโรเจอร์นั้นบอกว่าทางการควรมีมาตรการความปลอดภัยที่มากขึ้นเพื่อปกป้องนักว่ายน้ำจากฉลามขาวเหล่านี้ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอยู่ร่วมกันกับสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล และการใช้โดรนบินตรวจสอบชายฝั่งนั้น ก็ถือเป็นหนึ่งในมาตรการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ แถมยังได้ภาพสวยๆเก็บเอาไว้ดูอีกด้วย เงาลึกลับกลางสายน้ำ ที่อาร์เจนตินาริมแม่น้ำปารานา มีภาพถ่ายติดวัตถุประหลาดเลือนรางยืนอยู่กลางสายน้ำ ตอนแรกชาวบ้านคิดว่าเป็นเพียงแค่แสงสะท้อน หรือไม่ก็เป็นท่อนไม้ที่ลอยตามน้ำปกติ แต่ไม่นานนัก รูปร่างนั้นกลับตั้งตรงขึ้นดูคล้ายกับมนุษย์ และก็เหมือนกับกำลังยืนนิ่งเฝ้ามองอยู่กลางกระแสน้ำ ไม่มีใครสามารถอธิบายได้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่ ภาพถ่ายนี้ถูกเผยแพร่ไปในสื่อท้องถิ่นอย่างรวดเร็ว และไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด ความเงียบงัน ความน่าขนลุกของมัน ก็คืออีกหนึ่งปริศนาที่ผมอยากให้คุณผู้ชมทุกคนช่วยกันหาคำตอบ และทั้งหมดนี้ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดในแม่น้ำที่กล้องนั้นสามารถถ่ายเอาไว้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ